เรียนลองมา แยกจำนวนคู่กับจำนวนคี่ที่คุณครูเตรียมเอาไว้เนี่ยให้คุณครูหน่อยนะครับ ซึ่งเราเคยพูดกันแล้วว่าจำนวนคู่จำนวนคี่เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยดูที่หลักหน่วยนะครับ ถ้าหลักหน่วยของเราเนี่ย คุณครูเคยใบ้ไปแล้วว่า ถ้าหลักหน่วยของเรานะครับ หนึ่งเป็นจำนวน คี่ดีมากครับ นักเรียนตอบดีมากเจ็ดร้อยสิบเอ็ดเป็นจำนวน คี่ด้วยอ่าเยี่ยมยอดทุกคนตอบได้นะครับ ต่อมาครับแปดร้อยแปด แปดร้อยแปด แปดร้อยแปด แปดเป็นจำนวน คู่อ่าเยี่ยมมากครับ อ่ะทำไมเก่งจังเลย
จากที่เราได้เรียนรู้นะครับไปถึงการประกอบอาหารของแต่ละภาคนะครับ ก็จะมีภูมิปัญญาครับที่เกี่ยวข้องกับการถนอมอาหารเพื่อทำไมเราต้องถนอมอาหารนะครับ
เพื่อป้องกันน้ำ
อ่าป้องกันน้ำเป็นยังไงเอ่ย
น้ำท่วม
อ่าป้องกันน้ำท่วมแล้วทำไมต้องป้องกันน้ำท่วมล่ะครับ
เพราะไม่ใช่นั้น
เพราะว่าเพราะถ้าฝนตกหนัก
น้ำมันอยาก
อ่าเพราะว่ามีฝนตกค่อนข้างมากนั่นเองนะครับเอาละต่อไปมาดูเรื่องอาหารครับอาหารที่เป็นของขึ้นชื่อของภาคกลางใครรู้บ้างว่าคืออะไร
ต้มยำ
ต้มยำกุ้ง
อ่าต้มยำกุ้งทำไมครับเป็นเพราะอะไร
ต้มยำกุ้ง
มีแม่น้ำแล้วก็
อ๋อเพราะมีแม่น้ำนะครับหลายสายมากในภาคกลางนะครับแล้วภาคอีสานล่ะครับทำไมภาคอีสานหนูดูนะ อาหารนะครับของภาคอีสานก็จะ เป็นจำพวก อ่า
ปลาร้า
อ่าปลาร้าใช่ไหมครับเป็นอะไรอีกครับ
ค่ะส้มตำ
อ่าเป็นส้มตำและส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีน้ำเยอะมีน้ำแค่ขลุกขลิกเป็นเพราะอะไรครับเราคิดว่า
เขากินข้าวเหนียว
อ่าเพราะใช้กินกับข้าวเหนียวนั่นเองนะครับอ่าโอเคเก่งมากครับ
ถ้าใครเลือกฤดู spring อากาศก็จะอบอุ่นนะครับ เขาเรียกว่า warm ไม่ใช่ worm นะครับ ถ้า worm จะหมายถึงหนอน ตรงนี้แปลว่า warm นะครับ spring นะครับก็จะอันที่สองก็จะต้องเป็น warm นะครับ แต่ถ้าใครเลือกฤดู autumn
ผอพึ่งพอพาน อ่ะตัวนี้เป็นพยัญชนะต้นที่อยู่ตัวหน้าครูบอกแล้วว่าพยัญชนะอ่ะคำควบกล้ำก็คือมีพยัญชนะต้นสองตัวอ่ะนักเรียนสังเกตพยัญชนะต้นตัวหน้า จะเป็นกอไก่ขอไข่คอควายปอปลาผอพึ่ง พอพาน และตัวหลังก็จะเป็นตัวรอเรือลอลิงและเป็นสองประเภท ชนิดที่หนึ่งอ่าประเภทที่หนึ่งนะคะคำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำแท้อ่าคุณคุณครูให้นักเรียนสังเกตนะคะอ่าพยัญชนะตัวหน้า